เฮ้ยแต่ฉันไม่ฉันเอาประเทศไทย
ตรงไหนวะแล้วประวัติมันอยู่ตรงไหนตรงนี้มั้ง ดูก่อนนะ เอ้ย
ตัวเฮียอะไรอ่ะ
6 4 24 28 28โล28 สี่อะ
เอาใหม่ใหม่เมื่อกี้ หก ไม่สี่ หกสี่เท่าไหร่นะ 24 24ลบสองอีก
เอ้ย 6 3 6 3 18ดิ ใช่ไหม
24ลบสองก็ได้24ลบสองก็เท่าไหร่
เอา
22 22 22โลแล้ว22โลแล้ว
เออ22โลโอ้น้อยว่ะ22โล
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ออกออกเนี่ย10
เอาไป
จบเกมกัน
โลแรกเลย
ใจเย็น
10โลแรกเลย
ขอจบเกมสักทีก่อน
ออก10โลแรกเลย
จบแล้ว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 
เร็วเออไป มา
มาออกเกมแล้วมา
พร้อม
อุ้ย
22โล
ไปเลย
ตอนนี้22 32
อื้ออื้อ
โอ้โห
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร32โลข้ามเลยข้ามเลยไม่ดูไม่ดูข้ามเลย
โอ้ยข้ามเลยเหรอ
ตัวสีดาวดูทำไม
เออโ
เออ
อุ้ย
ห
โอ้โหทำไม
32แล้ว42
42 42
เฮ้ย
เฮ้ยโอ
โอ้้อะไรวะ
มาไปเอาเลยเสียเวลา
อายากะให้ไม่ได้โอ้โห
โอ้
เกลือ
อาวุธจันไรโอ้โหเชียดวงไม่มีไม่ดีแล้วนะวันนี้
เกลือมาก
คิดเองว่าจะสุดเลทนะ
52หมดแล้วเฮียแล้วกูไม่น่าได้ทองแน่เลยชิบหาย
ก็เลยก็เลย
52หมดตูด
ไม่น่าเกี่ยวกับภาษาแล้วมั้งเนี่ย
เออ
โอ้โ
ไม่น่า
โอ
ห
เกี่ยวกับภาษา
้ ภาษาญี่ปุ่นเฮียสัตว์เลย
ไปหาเก็บเพิ่มอีกแล้วเก็บเพิ่มอีก
ภาษาญี่ปุ่นบอก
หาเก็บเพิ่ม
300 โล
ภาษาญี่ปุ่นบอกว่ากูผิดอะไรเหี้ย
แรกแรกนี่โอ้ยแรกไปแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ย
ได้เหรอได้ปะ
อีก 100โล
อุ้ย
52เหรอ
นี่ตัวเองไม่ได้
อีกร้อย อีก100เพชร ไปหาเก็บมา100เพชรก่อน
ขาด400นี่เออ
ไม่ก็แลกไอ้อัพรับอะไรสักอย่างก็ได้
รับอะไรอ้าวแล้วภาษากูอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ภาษา
กลับมาไทยเถอะ
เชอรี่อยู่ไหนอ่ะ
กลับมาไทยโกะเหอะไอ้เหี้ยนิฮงโกะคือระยำตำบอล
จะส่งต่อไหมฉันจะได้รอ
แชรี่นายเอา
มีคนตองโลกครับมีคนตองโลก
แองกิโลเราไปไว้ไหนแล้วเนี่ย
โอ้
กูมาฟังหินแป๊บนึง
หาจากไหนอีกวะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อัพไปพวกที่นี่เหรอเอ้ยไม่ได้ดิ
มา
นี่ไง จะเอาอะไร
จะเอาแองกิโลไปขุดเหล็กแล้วเนี่ย
เฮ้ยอัพเลเซอร์โอ้โห
เอาหิน
ดาว
ขอหินก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บ
เนี่ยเอาไปขุดเหล็กพอดีเลยเอาไปขุดเหล็กมันขุดเหล็กขุดหินพอดี
ฉันจะไปหาจากไหน
เอามา
แกบินไป
ดีเนี่ย
แกบินไปตรงภูเขาเลย
ขอเก็บ
โอ้ยอัพตัวละครขึ้นเวลก็ได้มั้ง อัพขึ้นเวลเอา ไอ้เม็ดกาชาสีฟ้า
โอ้ยาก
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปนะแป๊บนึงนะเราไปเก็บก่อนไป
<laughs> ได้มา 20 อ่ะอ่ะอ่ะ นี่หาจากไหนดีเนี่ยทำ quest เหรอหูนานนะเนี่ย
เอา
โอ้โห quest บานเบอร์
ต้องกดค้างด้วย
อัพโลกเหรอ อัพโลกก็คงจะได้เลยหรือเปล่าวะ
ใช่อัพโลกกันได้เลย
ไปเลย
แถมไปไกลด้วยเวลอ่ะ
ขี้เกียจว่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะ
ไหนไหน ไหนไหนใช่ไปอัพโลกไปอัพโลกสา
วิมอนตียากนะเนี่ย
มีคนคาอยู่
ไปอัพโลกสา
อุ้ยมันมาลูกแปดแล้วจะไปกลัว
ไปอัพโลกสา
อ่ะ แอเรียไปเลย
จะไปกลัวเออเดี๋ยวจะได้เยอะกว่านี้อีกเอสอ่ะมีเวลอัพด้วย
ใช่ เอาอะไรไปวะ
เอานกไปนี่ไงเอานกไป
เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นนี่หว่า
จะลองถึง 60 โล
อะไรคิว
อยู่ตรงนู้นมี dungeon นี่หว่าไอ้ห่า
เออ
เราอยู่
เปิดดันได้เลยนะ
ไปไหนเลยอยู่แต่บ้าน
โอ้ย
อะไรนะ
มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
ฉันเลิฟบ้าน
ไปเราดู
ทุกคน
บ้าน มันอยู่แต่บ้าน
พรุ่งนี้จะไม่ไปใช่ไหม
เออจะไม่ได้แล้วเลื่อนนานมาก เล่นเล่นไปเถอะมันก็น่าจะได้อยู่มั้งไม่น่าจะ
อืม
ไปหาเก็บกล่องก็ได้100 โลก็แป๊บเดียวหรือเก็บกล่องอ่ะ
พูดกระกอก มีคนไม่สำรวจด้วย
ใช่แล้ว อุ๊ปส์เมื่อกี้มันท่าล้มอยู่ว่ะเฮ้ยช่างหัวแม่งเลย ใช่สายฟ้าแน่เลย ถ้ามันแนะนำมาอย่างเงี้ย
อัพเสาอะอัพเสาอัพเสา
โอ้ยโอ้ยชิวชิว พูดต่อทีเถอะมันจะไวกว่าไหม โอ้โหลดไปเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนจะพุ่งตก
เออ
เออลุกเร็วลุกเร็ว
มันอยู่แถวไหนนะที่เราไปฟาร์มหินนะตรงไปข้างหน้าถึงปะ
อ่าแป๊บนึงนะ มันอยู่ที่
เดี๋ยวกูหาภูเขาสูงๆก็เจอแล้วไม่เป็นไร
อ่า 60 40 60แนวนอน40แนวตั้ง อันนี้บอกแบบจุดใหญ่นะแต่ว่าตามจริงจุดย่อยกว่านี้มันก็ต้องเอา GPS มา
เดี๋ยวกูหาภูเขาสูงก่อนก็น่าจะ
เจละเชิญ
เฮ้ย
แต่ว่าข้างหน้าเนี่ย
เพื่อ
ข้างหน้าเนี่ยก็นี่แล้วภูเขาไฟเนี่ยถ้ามึงจะไปเดี๋ยวหน้าเอาก็ได้
น้าหนี
เจอแล้วภูเขาไฟ
โอ้โห
เอาติดครีติดครี
very very แรงอบิทก็โอ้โหไอ้เหี้ยนี่เหรอ
เวนที่ข้ามไปเลยไม่ต้องไปตีหรอกไอ้มอนมันตัวเล็กๆอ่ะ
ใช่ใช่ลอยไปเลยลอยไปเลยลอย
ลอยไปเลยลอยไปเลยไม่ต้องไปสนพอใช้ก็ตีลอยไป
เรื่องจริงไม่ติงนะลอยไปเลยอันนี้ลอยไปเลยมันไม่เกี่ยว
ลอยไปเลย
ลอยไปเลยลอยไปเลยลอยไปเลย
ออกมาทำอะไรเราก็ได้ไปไปไป
อืม
ไม่การส่งยากเนาะ
เออการสุ่มมันยากจัง52แล้ว
กิโลแล้วเนี่ย 60 โล70 โลเอ้ย60 โลมาแน่นอน
10 โลอ่ะ
ตีข้างๆเถอะมีเอ้ยเออมีจงลี่ชิวๆโหตอนฉันอัพโลกไม่มีจงลี่ลำบากมาก
ว่า แบบมาแน่ๆ 75 โล 75 โลมา
โอ้ยเอาโลกไปนะหีนี แม่งเอ้ย
ตัว
เอาเรื่อยๆอ่ะ
ไฟฟ้าปันไงเป็นตัวไอ้ตึงตัวน้ำแข็งอ่ะ
ตีตัวเล็กเลย ตีตัวน้ำแข็ง ตีน้ำแข็งตีตัวนี่ไม่เสร็จตัวใหญ่ตีที่หลังได้ ตีไปเถอะ
เอ้ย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  เอ้ยตายเลยโอ้โหแรงสุดแรงสุดแรงสุด
ยังไม่ตายเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวข้างหลัง
เออเหลือตัวเดียวที่เออเหลือตัวเดียวที่ด้วย
เอ้ามันไม่ตายได้ยังไงวะ ไอชีนี่
โอ้ยมีคนมีหลายตัวนะแต่ก็ไม่ปานสักทีนะการยูเนี่ย
ขี้เกียจว่ะ แฟกยากชิบหายเลยแฟกวันเดอร์เลอร์เนี่ยโอ้โห
จะต้องหยุดโครงการสร้างบ้านก่อนใช่ไหมเนี่ย
ทำไมจ๊ะ
มันไม่โดนแม้แต่ damage ของฉันเลยอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวกูได้หินมาแล้วกูได้หินมาเยอะมาก
ตกแบบ 300%ไม่นานเนาะ
กูกำลังกลับไปแล้ว
เพราะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ฟาร์มเร็วจังวะไอ้เนี่ย
นี่เร่งที่สุดแล้วนะครับ
ตอนนี้กูมีหินอยู่
ไม่ยังไม่สุดท้ายดิ สุดท้ายแล้วใช่ไหม9
เท่าไหร่วะ
เฮ้ย easy
ตัวชิวๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จัดการตัวเล็กก่อน ไป
หกหก 36 สาม
ตีไป ตีไป
1,600กว่า
หายไปได้หมดแล้วมันอยู่คนละที่กันเลยวะ
ผมอยากเห็น มันไกลให้เราวิ่งตีเสียเวลาใช่ ไปดิ
ตายแบบ easy
เอ๊ะ
อ้าวอยู่ใกล้บ้านเราเลยเนี่ยภูเขาไฟอยู่ข้างหน้าบ้านเรากูเดินไปไหนวะเนี่ย
ไปจัดการต่อตีไป
กูบินอ้อมโลกเนี่ย อะอยู่ไหนวะ แฮร์รี่
อะไรกูอยู่บ้านไง
ก็เนี่ยกูเอาแองกิโลมา drop ละ
แป๊บนึง มึงขุดมือนี่เหรอ มึงเอานกไปเหรอ
ก็กูเอานกไปจับแองกิโลไงไม่งั้นจะขึ้นไป
สามตัว
เทนโดบันโช เร็วเร็วสิ
สุดๆแล้วจะหมดแล้ว
จบแล้ว จบหรือยังเนี่ย
จบแล้ว
ยัง
ยังมีอีกเหรอ
เดี๋ยวมีอีกไปต่อ
เฮ้ยนี่มัน ซ้ายขวาหน้าหลัง ช่างยาวนานแท้
เปิดจงลี่แล้วเดินทะลุไปเลยใช้จงลี่เดินทะลุไปเลย จะไป
เฮ้ยเหยียดเขี้ยมันทะลุได้ว่ะเชี่ย ฉันจะไม่โดนแช่แข็งใช่ไหม
นี่แหละครับความสะดวกสบาย เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยไม่เอาหรอกวิ่งอีวิ่งข้ามไปเลยวิ่งข้ามไปเลย
ไม่ได้ว่ะเชี่ยติดไอสัตว์เอ
ไปเลยไปเลยไป้เลย
ย
ไม้หมด
กูมีอยู่กับตัว
เอเนจีหมดเอา
ขึ้นไม่ได้
นะ
แป๊บนึง
ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวกูเอามาโยนนะ
ต้องข้ามหรืออะไรผ่านมาเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ข้ามจะไปเลย
ไม่ได้ไปสร้างที่เก็บของเลยอะ
ผมที่ยืนรออยู่ใน บ้านของอายากะมานานนับล้านปี
ใช่แล้วผมยืนรอหน้าบ้านก็ยังไม่เสร็จเลยครับ1 วัน
ต้องเข้าห้องอายกะไปเลย
โอ
ห้องอยู่ไหน้เนี่ย
ยเมื่อกี้มันเปียกครับ
ไง
เข้า
น้
ไหนแชร์ไหนไหนดูหน่อยสิ
เอาตัวอะไรมันเรียก
เอาพี่ไออาโตะมาเรียก
โอ้มาเรียกน้องเลยครับ
นี่ไงไปได้สุ่ม
เฮ้
แต่ถ้าไม่มีพี่ไออาโตะก็โทมะมาเรียก
ย
อุ้ยเออคนรับใช้มา
ตัวสายฟ้าอีกทีหลังนะเสร็จจากไอตัวนี้เสร็จแล้วอ่ะ
มีอะไรอีกนะ
มีตัวสายฟ้าอีกตัวที่เป็นลูกบาศก์สายฟ้า
โอ้ my gosh
อุ้ยมีหูเต่า overload ชิว
ไม่ได้เอาไอ้นี่มาด้วย
เออพลังแห่ง overload จะลงทันแกเอง
ๆเออ overload แบบแป๊บเดียวแหละ overload อ่ะ
ไม่มีตัวเกาะน้ำไง
โอ้โหอุ้ย
เออ
ทำไมเกาะปูดน้อยจัง
แต่สีไม่ได้อัพเลยแฟกไม่ได้อัพเลยนะครับ
เออแฟกโอ้แทบจะไม่ลงเลยเอาไป overload ไป จบจบเลย
เออโอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวร้อนตีร้อนตี
ถ้าขี้เกียจเล่นโลกใหญ่ก็กลับมาโลกเล็กแค่เอ้ยโลกแปด ถึงไหมเนี่ยAR 55ป่ะ
ไม่นะ
รอล้มรอล้มรอล้ม
คนรับใช้ยืนชนชาจริง
ล้มด้านล้ม
หอกเป็นดาวของผัก
เฮ้ยนิดเดียวเองทำไมมึงไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้วมีนี่มีนี่
ไอ้ไปตีตีนี่ตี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 ลูกบาตีลูกบานี่ตีตี
เชียร์ skill ไม่มี ชิบหายแล้ว
แล้วไปเป็นหูเต่าเลยเป็นหูเต่าไปเร็วเร็วตีตี
ไม่มีตัวน้ำแข็งไม่ได้ตัวน้ำแข็งมา
ใช่ไม่เอาตัวน้ำแข็งมา
นี่ไม่มีไอ้ก็ไม่มีก็
อ๋อ
มันบังก
ไปตีว้า
ู
ว
โอ้
ชิบหายแล้วมันจะจบไหมวะเนี่ย
โห จบจบจบแป๊บเดียวแป๊บเดียว
จบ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  ยืนเทนโลปู่ไปเลยฉันให้ไปยืนตีโลปู่ไปเลย ไปหูเต่าจบเลย มีอีกมีอีกมีอีกรอรอรอ
เร็วๆไฟจะหมดแล้ว ไม่เชียร์แล้วกู
โอ้ ยไม่ โอ้ยเอาจงนี้ตีจงนี้ตีไปเลย มาแล้ว
เออเออเออ
เออ
มีกล่องอะไรไหม
ไหนจะซิ
นี่ลืมเก็บกล่องอย่าลืมเก็บกล่องครับ
นี่มี เรื่องเป็น AR เท่าไหร่55
แสดงว่าดองไว้แบบเยอะมากๆ
โลกแปดไปดิ
เออ
แปดไปดิ
สุ่มเลยช่างแม่งมันสุ่มเลย
หน้าบงหน้าบ้านกูไม่อยู่แล้วกูสุ่มตัวนี้แหละ
เอาแล้วไปที่กิวก่อนไปที่กิวนี่ก่อน
อยู่แล้วเฮียสุ่มเลย
กิวผจญภัยอ่ะเอาไอ้นี่
เออว่าไปเอาเพชรมาเพิ่ม
อ๋อ
เฮ้ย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 
เอามาฉันยืนบ่นมาประมาณ3 รอบ เดี๋ยวมาสมีกสมีก
วิ่งไป
เฮ้ยฉันได้อากาศมาอะไร ไม่รุดเลทแบบประมาณ2 รอบติดแล้วเนี่ย
ยิ้มแฉ่งเลย
เอามาทำไม
<laughs> มึงสภาพโอ้ รับทีเดียวเอาเราแบบรับทีเดียว
ต้องเอาทาบิบิโตะมาล่อ
อาบี
ได้
ใช่
บีโจ
ทาบิบิโตะใช่ต้องเอาทาบิบิโตะไปล่อ
ทาบิบิโตะของเธอ
เออโทรมาวันนี้อะไรเนี่ยไปก่อน
อ้าวเฮียคนละทีม
เอา
<laughs> ทาบิบิโตะมาหาแล้ว
เจอยู่ตรงนี้ ขี่เรือข้ามฟากไปหาเธอ
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
อะไรอ่ะ
ขอนไม้อะ
รอเขาโซมรอเขาโซมเร็วเขาเร็ว
ไปเลย
ฮึบ
62 โล
ไป ไหน
ทองโอ้เฮียอะไรเนี่ย
ได้ไหมโอ้โหทอง ว่า
โอ้ข้ามเลย
ลงข้ามไป
60 โล
ข้ามไปไปทีละรอบก็ได้
โอ้
โอ้โห
what the fuck
อุ้ยมันหวานแล้วนะว่ามันจะแบบลึกเนี่ยอายากาศ เปิดต่อเลยไปเลย
โอ้
เออเปิดรอ
เฮ้ยมีนี้
โลนึงโลนึง
ไปเลย ใช้เจมเพิ่มอีกใช้เจมไปอีกใช้หมดเลย
เพื่อความเสน่หา
เลย
โอ้โห
บุ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ยตรงนี้ ตัวซีเรียออก
เอาอีก
โอ้โห
54 54 โล
โอ้70 แหละ
เฮ้ย 60โลเฮ้ย74โล70เท่าไหร่
โคตรตรูด 64
เออ64โล64โล
ลึกสัสๆเลย
เออลึกมากอ่ะเฮ้ยมีการันตีแล้วเนี่ย
ออกจริงๆถ้าออกจริงๆอ่ะ 75โล
รอ ต้องรอปลายเดือนอะครับ
75โล สุ่มอีก10โลแล้วก็บวกอีก1โลก็คือสุ่มอีก11โลอ่ะเออ
อืมมา
น่าจะออกพอดีเพราะว่าออกตอน 75 โล
เนื้อใช่ไหม ฉันจะได้อะไรเลย
ใช่แล้วถึงตาคุณแล้วครับ
เฮ้ยฉันจอ อ๋อทำไมไม่มีเกนชินวะ นี่ไง แชร์ไม่ได้ฮะ
อ้าวอะไรเนี่ย
ว่า
ลึกขี้เหี้ยเลย
ขึ้นไหม ขึ้นนะ เว้ยเน็ตแดงนะ
ขึ้นครับ
ขึ้นใช่ไหม
ขึ้นใช่แล้ว
ส่งไปเลย
ไหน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 
ถ้าบิบิโตะมาขนาดนี้
ไหนไหนไหน
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยมีคนโล
นี่มีการ แบบไปกิโลแล้วนะ
ประวัติประวัติประวัติ
ประวัติ
ประวัติ
หนึ่งห้า
ไป ไปไป
อ่ะอันนี้การันตีค่าเฉย
ดู อ่า
14หรอ
2 6 2 6 12 14ใช่14 14
เฮ้ยเออมาแน่ๆมาแน่ๆ14ว่าจะแรกได้ อุ้ย
ชัวร์มา
ขอเถอะมาเถอะนะมีการันตีแล้วเนี่ย
24 โอ้โห
ออกป่ะโอ้โห 10โลอ่ะ
อือหือโนตาเดียมาครับ
โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ได้โรซาเลียมา
ไปไป
34 Let's go
โอ้
โอ้โห
อะไรเค็มๆอร่อย
ลึกนะ
อะไร
จัง
โอ้ยโรซาเลีย
อ่ะเฮ้ย ใส่โดนเรียน ได้อยู่
ตีเท่าไหร่แล้วเนี่ยตีเท่าไหร่ละ
น่าจะมี C1 มั้งอันนี้น่าจะ C3 กดเลยกดเลย
44เฮ้ย
โอ้
โอ้ลึกอ่ะ
โอ้โห
มันลึกอ่ะ
การันตีไม่ออกเลย
เออ ลึกว่ะ
ออกเลยได้ตัวอะไรเนี่ย
กดดีกดดี
ไม่ดาบปะ
แป๊บนึงดูก่อน
ไม่ขึ้น
ทำไมอ๋อไม่ขึ้นวะ ไม่ช่างไม่แล้วกดเลย
54 54 มา
มาเถอะ โอ้
โอ
เฮ้ย
โห้ ลึกอ่ะตั้งแต่จงลีแล้ว โอ้สายุ
สายุน้องสายุ
จงลี่แล้วนะ
64ไป
จงลี่76โล
5 โลไหม เท่าไหร่นะ64
64
64
มาอุ้ย
โอ้
โอ้
ลึกจัดเลย โรตาเลีย
ลึกมาก
เออ
เข้มปีแล้วเนี่ย
74
74 74
อ่ะมาแล้วมาแน่ๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
80เลยเหรอเกือบ90เลยนะน่ะ เชี่ย
กดสุ่มทีละโลสุ่มทีละโลโลนี้น่าจะออกสุ่
เฮ้ยเผื่อได้แบบ C2 อะไรเงี้ย
มทีละโลก่อนสุ่มทีละโลก่อน
เผื่อได้ C2 ไง
เพิ่งเออ
เออเอามาหมดเลย
10 โลไปเลยไปได้ C2
สุ่มโลนึงก่อนสุ่มโลนึงก่อน โลนึงก่อน
ไปได้2ตัวไง
โลนึงก่อนโลนึงก่อน
เฮ้ยขาดโลเดียวอ่ะ
กดโลนึงก่อนกดโลนึงก่อน
เออขาดโลนึงอะไปเอามาจากไหนอะ
นี่ไงแตกไม่เลย
ไปหาอีก20ไงอีก20อ่ะ
เนี่ย
เอ้ยตู้ถาวรไม่นับตู้ถาวรไม่นับ
โอ้ย ไม่ใช่จะกดนี้ โอ้ไม่ติดอีก
ลองเล่นอายากะมายังอ๋อ
กดเทียโลไป
โลกดดีโล
เล่นไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหไอ้
โอ
85
เหี้ย้ไม่ออก
86
มาก
มาดิ
ย เฮ้ยทำไมไม่เกินวะ
87 87เฮ้
เฮ้
โอ้โ
ย
ย
ห
เฮ้ย
87 โลเกือบ90ไปเหี้ยเกือบการันตีเหี้ย
โอ้ย ไปสิโล
78หรือ87 78
87 87ไม่ใช่เหรอ
ดูให้
87
กดไปเลย
เออกดไปเลยได้
มาก็ดีนะ มาก็ดีนะ
เออโอ้โหนี่ไงมาแล้วเลยมา
ไม่อยากทำให้หายดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเย่หลานอีเย่หลานไม่ทันแน่
นี่ก็หล่อนสุ่มอาวุธไปแล้วอ่ะ
ๆเออ
ได้มาแล้วโว้ยตบมือขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยขอแสดงความยินดีด้วย
ที่ไหนวะ
ใช่แล้ว
ขอแสดงความยินดีด้วย
มันลึกว่ะมันลึกเกินอายากะ
โอ้มาเหลือเกิน
ลึกชิบหายเลย
เฮ้ยฉันจะดวงดีพวกวะแม่ แม่ฉัน
มาแชร์จอแชร์จอ
เพิ่งส่ง อายาโตะไปอีกอีบ้าไม่ได้ฉันเพิ่งส่งอายาโตะไป
ไหน เอาก่อน390เลย
โลยังไม่ครบ10 โลเลย ไม่ได้ไม่ได้ ต้องรอครบ10 โลก่อนเดี๋ยวสุ่ม
เล่นตัวเล่นตัว
เลยเออเล่นตัวชิบหายเลย
วันนี้มันเล่นตัว